วันนี้จะไปกินขนมสแน็คแจ็คกันนะคะ ขนมสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือมาเริ่มกินกันเลยค่ะ จึ๊บอ้าวแกะไม่ออก ทุกคนอันเนี้ย ให้แม่เก็บให้แล้วนะ นี่ มันไม่เผ็ดเลยจริงๆเด็ก เด็กสองขวบกินไม่ได้ยังเผ็ดเลย อร่อยมากค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม อืม
น้องข้างทางบ้านน้องน้ำ
คน มากินน้ำกันแค้นมากตอนนี้ อืม ใครแค้นอ่ะให้กินน้ำทันทีเลยนะ อันนี้อร่อยมากไม่เผ็ดเลยแค่เฉยๆอ่ะ อร่อยมาก อืม อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆอืม ไม่เผ็ดอร่อยมาก เลย แบบ
ผมอยู่โรงงานจังหวัดกระดอง
ชอบอีอ่ะ อืม ความกรอบจะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะออกสีเขียวๆน่าจะก็ออกสีส้มนะคะ อืม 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 อืมพลักแจ็คนะคะสแน็คแจ็คนะคะมันมีรสกุ้งคั่วพริกเกลือห่อสีส้มกับรส หอยเชอ หอยสไปซี่ห่อสีน้ำเงินแล้วก็รสดั้งเดิมสี เหลืองนะคะเราไปซื้อในเซเว่นได้นะคะ อ๋อมากเลย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย